ครับสวัสดีครับวันนี้มาแปลกหน่อยขออนุญาตสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเดินทางปลอดภัยไปที่ไหนมีความสุขทุกที่ทุกถนนทุกเส้นทางอันนี้วันนี้เราจะมาแนะนำตัว line product ใหม่ครับจะเป็นชุดซ่อมบำรุง พร้อมประกอบเสร็จคือว่าไปติดตั้งซ่อมได้เลยรถเมื่อถึง 150,000 กิโลแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับในที่นี้จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างชี้ให้ดูหมดว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรใน150,000คือในที่นี้คือไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลยใช้จำนวนกิโลเมตรเลยว่า150,000เนี่ยเราต้องเปลี่ยนตามนี้นะครับจะไปดูกันคันนี้เป็นตัวอย่างนะแล้วก็อยากจะมีอีกเรื่องนึงลืมอันนี้อยากจะขอขอบคุณอีกทีนึงนะครับสำหรับลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกคนที่ให้การอุดหนุนอย่างหนาแน่นมาตลอดช่วงหลังนี้มาจาก YouTube เยอะมากก็บอกว่าผมทำคลิปดีขึ้นทำอะไรแนะนำอะไรทุกอย่างมาก็ขอบคุณมากครับจะรับไว้พิจารณาแล้วก็ปฏิบัติตามให้ดีที่สุดดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามาดูงานอันนี้ก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปสู่ชุดนี้คันนี้ ทุกคันที่ได้มาเนี่ยจะผ่านการวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าต้องแก้ปัญหายังไงบ้าง คันนี้ใส่โช๊คอัพเดิมด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็นแดนโชนะครับอาการของรถคือดีขึ้น แต่ว่ายังเลี้ยวไม่คมก็เลยต้องหาอุปกรณ์ที่มันเพิ่มเข้าไปอันนี้เลยเปลี่ยนเป็นคู่หน้าเป็น Queen Series เข้าไปแก้ไขนะปัญหานี้ ข้างในมันจะเสียงดังหน่อยนะ แนะนำจากข้างนอกแล้วนะครับส่วนคันนี้ MuX นะครับเป็นงานเคลมรถสินค้ามีปัญหาก็เคลมให้ทันทีเลยนะครับมาจอดเคลมได้เลยส่วนคัน Pajero ครับคันนี้เดิมใช้ Profender เหลืองปรับ4มาแต่มีปัญหาคือมันยังไม่คมไม่ได้นั่นดังใจก็เลยจัด Iron Man Full Set ไปนะครับเรียบร้อยส่วนคันเช้าๆไปหมดแล้วคันนี้ Dmax ครับซ่อมบำรุงพร้อมกับเปลี่ยนโช๊คอัพไปในตัวอัปเกรดไปในตัวอันนี้เป็นไอเดียที่ผมจะเสนอวันนี้คือซ่อมบำรุงพร้อมอัปเกรดไปในตัวนะครับก็จะมีชุดต่างๆดังนี้นะครับจะไปดูกันเป็นยังไงบ้าง ลองรถให้กับลูกค้าครับจบ happy เลยสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับธุรกิจเจ้าของ Pajero นะครับอันนี้เอามาทำให้ภรรยานั่งสบายนะที่นี่ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตอนแรกมามันโช๊คมันหมดอายุไปแล้วนะครับเปลี่ยน Profender 10 กับ4มาเดิมมันก็พอใช้คราวนี้เลยเปลี่ยนเป็น Iron Man Full Set ไปให้เป็นยังไงบ้างพี่
Firm แล้วก็นุ่มนิ่งดีครับ
แข็งอย่างที่คิดไหม
คือได้ ไม่แข็งครับอันนี้ข้อสำคัญเพราะว่าเมียนั่งต้องนุ่มนุ่มนุ่มแต่ firm ไม่โยกไม่โคลงครับโอเคเลย
อ๋อครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านมาตรฐานพี่ด้วย
ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านมาตรฐานแฟนน่าจะได้นะอันนี้เดี๋ยวรู้ทีหลัง
ผ่านน่าจะผ่านครับได้ครับ
ถ้าอย่างนี้คะแนนเต็ม10เท่าไหร่ครับ
โอ้ให้10เลยครับ
10 เลยโอ้โหได้ครับขอบคุณพี่กิตมากครับสวัสดีครับสั้นๆครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กิตเขาพูดไม่ค่อยคล่องนะครับแต่ว่าหลังไมค์นี่สุดๆเลยนะ